จะมา เล่าเรื่องฮาๆให้ฟังเองมันมีโรงเรียนแห่งหนึ่งมันมี เด็กนักเรียนคนหนึ่งชื่อว่าปัน ปันก็ มาบอกว่าคุณครูครับคุณครูครับผมปวดขี้ผมขอไปขี้ก่อนครับคุณครูก็ให้ไปพอไปเสร็จพอไปไม่ทันขี้แตกขี้ราดแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหม เขาตากกางเกงไว้ในห้องน้ำเนี่ย แม่บ้านก็เดินมาเห็น เขียนว่าปอน แล้วแม่บ้านก็ไปหาคุณครูที่ห้องปอน แล้วปอนแล้วแม่บ้านก็บอกว่า อันนี้กางเกงในของปอนใช่ไหมบอลก็บอกว่า อันนี้กางเกงในของผมแต่ไม่รู้ว่าขี้ของใคร <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวเล่าใหม่นะ
ครับ
TongOu88
อยากฟังเรื่อง
แปลกแปลกก็มาTongOu88ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย ที่นี่